เข้ามายังไผ่
เข้ามาเลยครับ
โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้คุณรายการ Lambo Gamer ครับวันนี้ เราจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า เกมเหลี่ยมเหลี่ยมเกมเหลี่ยมเหลี่ยมที่ชื่อว่า
Minecraft
Minecraft ครับ โอเค มาหลังจาก part ที่แล้วที่เล่นคนเดียวมาวันนี้เรามีแก๊งของเราครับ แก๊งสเตอร์สดีสดิ้งครับ เข้ามาเอาจะเล่นประตูทำไมครับ จะเล่นประตูทำไมครับ
ตายแล้ว
ผมจะทำหน้าที่ผัดกับน้องครับ เดี๋ยวผมจะให้น้องในการเฮ้ยภัยขุดเหมืองอ้าวชิบหายแล้วทิ้งไว้ตรงไหนวะเนี่ยขุดขุดบ้านให้กว้างวันนี้ นี่คือฐานทัพลับของ
ครับ
Lambo อาร์
ครับ
บี จี เอาไปปิดปิด
เอาไม่มีครับอ๋อนี่ไง
ไม่ไม่ไตหนึ่งอ่ะไปครับตอนนี้
ขุดเลยใช่ไหมครับ
เออพี่เปิดเลยโอ้โห
เอา
โอ้โหเย็ดเคโอ้นี่มันสุดยอดเลยครับ creeper อยู่ในฟาร์มผมครับ แม่เจ้า แม่เจ้าแห่งความฤตยูเชี่ยมหาแล้ว อืม โอเคครับตบกัน โอเค ผมจะเล่นยาวๆนะ ประมาณยี่สิบนาทีได้ อย่าบ้านกู ฟาร์มกู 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 โอ้เย็ดเค เดี๋ยวผมว่าปักท็อตที่ฟาร์มกันครับ อ่า แต่ไม่มีท็อตเลย
พี่ก้องมีไม้สติ๊กไหมครับ
อืม ลอง ตายครับ โอเค ตอนนี้ ผมกับน้องก็จะทำการทำอะไรดีไผ่
มาขุดเหมือง ขุดบ้านให้เยอะเยอะ
เออ ไอ้ขุดบ้านทำไมอ่ะ มันต้องให้ขุดก็ได้เหรอ
ไม่ใช่ ขุด
โอเค
บ้านให้กว้าง
บ้านกลางอ่ะ บ้านกลาง
ๆ กว้าง ไม่ข้างยั่งยืน
เออ part นี้เราทำอะไรดีวะไผ่
อ่า
หาเหมืองไหม
ครับหาเหมือง
part นี้เราจะหาเหมืองขุดกันครับ อืม ไผ่
ครับ
ไซโยนาระแปลว่าอะไร
ลาก่อน
มึงรู้ได้ไงวะขี้โกง <laughs> โอเคครับขุดต่อครับ
กูทานทานทาน
เอ้ยไปดีกว่าทานแปะมึงติโอเคครับ เออ เดี๋ยวพี่หาก่อนว่ามีไม้อีกว่า โอเค เดี๋ยวใส่ไปก่อน ให้มันเผาไปก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะทำไฟคบเพลิง เอาไปครับ สวิตช์เฉยเลยแม่ง ไผ่
ครับ
ซอมบี้บุกบ้านใช่ปะวะ ดูดิ
ใช่ครับ
ชัดเจนเสียงขนาดนี้
พี่ก้องครับ ไม้สติ๊ก เอ้า เก็บ
ครับไอ้นี่ดาบ
ไม่มีไม้สติ๊กครับ
นะ
ไม่มีไม้สติ๊ก
เออ ลืมครับกล่องด้วย เออ พูดถึง อ่ะ เอาเคาะเอาไม้ไป
ครับไม้สติ๊ก
ฝากลูกเมียพี่ด้วยไผ่ เออ เราจะต้องลาโลกนี้แล้ว ไปบวกกับ skill แป๊บ
ลาทำไม
แม่งมีแต่ creeper เอ้า โอ้ แม่งมีแต่พวกย่ำยีฟาร์มคนไทย เอาไปดิเข้าไปดิ หลบแบบดิจิตอลอ๋อ
ครับดาบไหมครับ
ตีแม่งไม่ต้องห่วงพี่กำลังไฟมันอยู่
ครับ
อืม โอเคครับ
โอ้โหลื่นปึ๊ดเลย
พี่ก็ลื่นปื๊ดเหมือนกัน โอเค แน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราปลูกก่อนนะปลูกมันฝรั่ง
เดี๋ยวเราก็จะย้ายไปทะเลทราย
หนึ่งสอง ย้ายไปคนเดียวเหอะไม่ย้ายมีปัญหาป่ะ
โอเคไม่เอาละไม่เอา
เราได้ที่ขุดอืมเราได้มันฝรั่งมาละสามอัน เอากินอีกเออ เอา เอา อะไรวะไม่ดรอปให้ด้วยโอนโอยโอเค part นี้เราจะมาทำฟาร์มกันแล้วก็ขุดเหมืองครับ
ใช่
โอ้โหว่าจะ เดี๋ยวตบเลยมึงมาบังอะไรกล่องเขาเนี่ย เออเดี๋ยวพี่จะไปละเดี๋ยว
พี่ก้องไปไหนผมไปด้วย
มึงไปไหนก็ไปไป เดี๋ยวพี่ทำการ เอิ่ม เออตัดไม้ก่อน ไพ
ครับ
ไปตัดไม้พี่ปะหักพอดีนี่ เอาป้ายเอาป้ายเอาป้ายเอาขวานไป
ครับตัดไม้ใช่ไหมครับ
ตัดไม้วะได้ตัดละ เฮ้ยเอาต้นอ่อนมาด้วยนะเอามาปลูกด้วยนะหน้าบ้านโอเคป่ะ
ครับ
อาร์ตนี้เราจะประจนภัยกันล้วนๆครับที่เหลือให้น้องตัดไม้ไป อืม โอเคครับตอนนี้เราก็ ใช่ป่ะอัดอยู่ปะวะเหมือนไม่อัดโอเคตอนนี้เราก็อยู่ที่ภูเขา แห่งหนึ่งแล้วเราก็เจอถ่านละดอกขุดแป๊บ ตอนแรกนี่ถ่านมีประโยชน์มากนะครับมันช่วยให้เรามีไฟอยู่มีกินครับ เราต้องรักมันไว้ครับ เอ้ยโหนึกว่ามีเหว ต่อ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 ตายตายตายตา เสียงผมจะเหมือนมาเมาอ่ะอันนี้มันเหนียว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 โอ้ชิบหายแล้ว ชิบหายต้องทำยังไงล่ะครับหาสิครับรออะไร ใช่ไหมไผ่
ใช่ครับ
โอ้ยจะตายแล้ว Help me please
เอากี่กองครับไม้อ่ะ
ขอโทษนะเจ้าแกะ เจ้าเป็นอาหารนะหนูทางฉันจริงเออมึงตายมึงต้องตายที่นี่มึงจะไปไหนโอ้โหความกระตุกบังเกิดพอเข้าป่าเออไปไปย่างเนื้อแกะกินก่อนหิวอ่าเออไผ่เอาเนื้อมาเยอะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะทำฟาร์มกันเอ้ย
โอเคเดี๋ยวผม
part นี้ครับเราจะไม่ทำอะไรเราจะทำฟาร์มดีกว่าฟาร์มไก่ฟาร์มพวกนั้นอะเนาะ
โอเค
เพราะว่า
เอาเนื้อเยอะๆใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวผมฆ่าไก่ฆ่าหมูฆ่าวัว
เฮ้ยอย่าฆ่าอย่าฆ่าเก็บไว้เลี้ยงมั่ง
อ่ะ อ่ะหมดไปแล้วครับ
อ่าชิบหายเดี๋ยวใส่เนื้อไปก่อนครับโอเค
นี่ไงผมเจอแกะ
อย่าฆ่ามันปล่อยมันเดี๋ยวเราจะทำการโอเคเราก็จะทำฟาร์มมันครับนี่รู้ว่ายี่สิบเจ็ดอันเก็บแกะไว้ไผ่เดี๋ยวอย่าให้มันเป็นไร
โอเค
มันเท่ากับชีวิตเราเลยนะแกะเนี่ยมัน drop ทั้งเนื้อทั้งขนทั้งทั้งอะไรต่ออะไรหมอก็มีนะเฮ้ยอย่าคิดลึกว่าอะไรหมอนั่นก็คือหมอนั่นเอง
สมองไงล่ะ
สมอเรือสมอเรือเบบี้โอเค
โอ้
แล้วก็จะขุดทาง
โอ้ โอเย
ยิบโพมสิโอเคขุดต่อครับโอเคมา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 ฟาร์ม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 แพะฟาร์มแพะโอเค
โอเบเย แพะไม่มีนะครับใน Minecraft
มีแต่แกะเว้ย
ใช่ครับตก
อ้าวอ้าวแมกนัมสวยแล้วไม้หมด
ไม้อยู่ที่ผมครับ
ครับรั้วซะหมดเลยไม่เป็นไรครับเรามีฟาร์มสำรองครับฟาร์มที่ใครก็ทำได้ในตอนเริ่มต้นครับฟาร์มของเรานั่นเองไอ้ไผ่ต้นอ่อนตุตัดไม้เฮ้ยอย่าตัดไม้ดำนะเว้ยเอาแต่ไม้น้ำตาลไอพี่วิ่งไม่ได้แล้วเดี๋ยวพี่ไปเอาไอ้เนื้อก่อน
ไม้น้ำตาลอ่ะผมตัดไม้ขาวมาแล้วเอ้ยไม่ใช่ไม้แบบเนี้ยไม้น้ำตาล
เออ เอ้าใช่ยังไงให้ตัดไม้น้ำตาลมึงเอออะไรเนี่ยเออสมองกลับแล้วครับผู้ชม
ใช่ใช่ใช่
อ้าวใช่อีกเออเจริญหนึ่งกินครับอือหืออีกหลอดเดียวเก็บไว้ทำมะเขืออะไรวะเนี่ยอืมของขึ้นชาร์จแรกมาก็มาเลาะหัวร้อนกับการทำฟาร์มครับทำฟาร์มทำฟาร์มแล้วก็ทำฟาร์มปั๊บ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 ไม่ต้องมีของอะไรยุ่งยากครับเราจะทำต่อกันเลยครับ เอาไป
ตรง
เอาเอามาเอาไม้มา
ครับ สี่สิบสองอันนะครับ
เออเอามาเถอะ มา เดี๋ยวผมไว้ยังไง
ต้นอ่อนปลูกที่ไหนครับต้นอ่อนอะ
ปลูกแถวหน้าบ้านใกล้ๆนี่คือฟาร์มของเรา
โอเค แกะมีสองตัวแล้ว
รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวเราจะทำการผสมพันธุ์มันให้มีลูกกันเออโอ้เยอย่ามิเตไม่ใช่แล้วมึง คนละเรื่องครับ
พี่ก้องครับเดี๋ยวผม
โอเค โอเคครับตอนนี้เราก็ได้แล้วมั้งฟาร์มเล็กๆของเรา เราจะขุดลงไปให้ได้สี่บล็อกครับหนึ่งสองสามสี่ครับ แล้วก็ต่อบันไดขึ้นไปครับ อึ๊บโอเค หนึ่ง สองสาม หนึ่ง อ้าวเวียแล้ว โอเคครับผมต่อไปก็ทำการอุดนะครับ ปิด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  ปิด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 นะครับผม โอ้ย พายพายพาย
ครับ
โอ้ยจะตายหาแล้ว
เล่นอะไรกันอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
ไหมครับครับ
เออตาบอดนะ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็
เดี๋ยวจะเล่นไหมล่ะ
สร้างฟาร์มได้เกือบครึ่งแล้วใช่ป่าวอลิสไอ้พาย
ครับ
น่าจะใช่นะโอเคครับตอนนี้ อืม วางบล็อกครับ ที่ผมจะรีบลงคลิปเพราะว่ามันติดปัญหาตรงที่เราจะได้ไปเที่ยวเราก็จะต้อง ทิ้งผู้ชมไปตือ เลย โอ้ยปิดน้ำก่อนจะตายหาแล้ว ช่วยกูด้วยอ่ะ
กล้องครับเดี๋ยวผม
อืม
ไปหาแกะแถวๆนู้นก่อนเกาะนู้น้
อ่า เอ ยช่วยด้วยจะตายแล้ว
พี่ก้องครับผมไปเกาะนู้นก่อนนะ
เอาผม
พี่ก้องครับ
อะไร
ผมไปเกาะนู้นก่อนนะ
เอออยากไปไหนไปเกาะลิงเกาะหมาก็ไปเถอะ พี่ปิดก่อนโอ้น้ำรั่วโอเค โอ
เอาลุด
เค
ลุด เอาลุดลุดลุดเอาไม่ใช่หรอกเครื่องมันค้างเฉยๆเอาพี่ฤทธิ์เข้ามา
กำลังนี่อยู่อลิสมันขี้แตกมันเกงไปแล้ว มันกลัวตกใจเกินอืม อ้าว พวกหมดแล้วอ่ะ จะคาบก่อน เดี๋ยวคราฟก่อน โอเคครับตอนนี้เราก็
โอเคเดี๋ยวผมขุดดินให้ก่อน อ่าขุดดินแบบสบายใจ
เออช่วยพี่ด้วยน้ำท่วมน้ำท่วมอืม
มันเป็นหลายกองแล้ว
เอ้า เออ
พี่ก้องครับผมขุดเองอ่ะ ขุดเองหมดเลยอ่ะ
อะไรวะ เออ
ก็ครับผมขุดเองหมดเลย
ไปไปตัดไม้ดิ ตัดไม้ต่อเลยเองอะ
ตอนพี่ก้องอยู่ไหนครับผมหลงทาง
หลงก็หลงไม่เกี่ยวกับพี่เออ เสร็จตู้ละมึง โอเคครับตอนนี้ เอาแค่นี้พอมั้ง เอาไผ่ออกเกมแล้ว
อ๋อผมหลุดเอง
นะ แล้วเด็กคนนึงก็หลุดออกไปครับแล้วเราก็ต้องมาขุดดินแบบ สบายใจเฉิบอีกครับ ตอนนี้ครับก็ผ่านไปได้เกือบหนึ่งนาทีกว่าแล้วเอ้ยไม่หนึ่งนาทีดิ มันไม่บอกเลขด้วยลืมปรับให้เป็นเลขครับโอเคไม่เป็นไรไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสครับ แก๊งสตาร์นีออลินก็เตือนเป็นรอบที่สองครับ โอ้ยจะมืดแล้วเดี๋ยวต้องรีบปิดคลิปครับ
เลย
ดีเกินไปเครื่องมึง โอเค ทุบ ที่ปิดรั้วหนึ่งครับ ที่ปิดรั้วสองโอเคเราได้มาแล้วสองอันใช่ไหมโอเคใช่ครับโอเค วางหนึ่ง ก็วางสอง แล้วก็ ทุบบล็อกครับไปแล้ว เท่านี้เราก็เหลือแต่ล่อพวกสิงสาราสัตว์มาให้หมดครับ เราจะล่อทั้งแพะทั้งแกะทั้งไก่ครับไม่สนแล้วตัวอะไรครับ แต่ที่รู้ครับเสร็จตูแน่ครับนี่ครับเข้ามาหนึ่งตัวครับเสร็จไปแล้วหนึ่งตัว อีกตัวนึงครับอีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งโอเคลงมา อีกตัวหนึ่งก็เสร็จไปเรียบร้อยครับอีกตัวหนึ่ง เอ้ยเหลือไก่เหลือไก่เออต้องหลายๆตัวครับมาเร็วๆเจ้าไก่น้อย เอาเร็วดิวะ เร็วครับเร็วเร็ว เจ้าไก่น้อยผู้ซื่อสัตย์งเสีย ไอ้โอ้ยไม่อยากด่าไก่เด็กไก่เด็กดีครับลงมา ลงมาต่อแถวกันมาโอ้ดีมาก เดี๋ยวปักไฟก่อนเดี๋ยวเองอยู่ไม่ได้กัน นอแจ่มแมวใช่ปะล่ะ ชอบเปล่าที่ใหม่ของเจ้านี่คือที่ใหม่ของเจ้าแล้วตอนนี้ เดี๋ยวปิดก่อน เดี๋ยวครับท็อตกันนะครับผม เออ อ่ะ อ่ะ อะไรวะ
มีใครเข้ามาบ้าง
ไม่มีเลยดีมาก มันทำให้พี่เรื่องมากเรื่องมากเลย ลื่นมากครับ ตอนนี้ โอ้โห ปักไฟกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็สร้างแล้ว ได้ได้ได้แป๊บนึง ฟาร์มแกะ ฟาร์มไก่ ไก่เหมือนฟาร์มไก่แกะ โอเคครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้กับการทำฟาร์มอันแรกของผมครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ครับ ใครที่ ไม่ต้องแชร์หรอกครับ แค่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ ไม่ต้องแชร์แต่ให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไม่เกี่ยวอะไรกันวะ โอเคครับ ขอบคุณครับ แต่ก่อนไปเขาไม่เลยอย่าง เอออ่ะ เข้าไปครับ ปิดประตูครับ นี่ผม ผมได้มาแล้ว นี่ครับแป้นเหยียบอ่า อ่า เออ แต่ตอนเข้าบ้านต้องปิดอย่างนี้ แล้วก็เหยียบครับ แล้วก็จะปิดให้ โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ครับ โอเค บาย